สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับนะตอนนี้ก็หลังจากที่เรานั่งชมวิวแล้วเราก็นั่งทานอาหารริม แม่น้ำโขงนะครับนะบริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยลาว จังหวัดมุกดาหาร นะครับ ได้พา FC ดูบรรยากาศ ตอนนี้ยามค่ำคืนสะพานมิตรภาพได้เปิดไฟแล้วนะครับ นี่นะครับ อยากให้ดูท้องเมฆนะ FC นี่ครับท้องเมฆครับ ขึ้นเลย นี่ครับให้ดูบรรยากาศเลย ตอนแรกเมฆก้อนนี้มาตกใจเลยนะนึกว่ามันจะตก นะ แค่โปรยๆแล้วก็หยุดไป แล้วก็พัดเลยไปแล้วนะครับนะ เมฆก้อนใหญ่มาก นี่เป็นบรรยากาศใน FC นะครับ FC ท่านไหนที่เดินผ่านไปมานะครับเนาะมานั่งแบบอยากได้บรรยากาศอย่างนี้ก็นั่งมาที่สะพานมิตรภาพไทยลาว นะครับใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวเป็นแสงสีบอกได้คำเดียวว่า บรรยากาศยามเย็นจริงๆนะ ฮะ นี่ พาตัวป่วนมาด้วยนะ FC ขอแล้ว นั่งดีๆก่อน นะกัดเข้าไป ชนล้มแล้วนะตึมเลยนะ นั่นเห็นไหม
นั่งให้เรียบร้อยสิลูก ไปนั่ง
<laughs> นั่ง นะท่านนู้นกระโดดท่านนี้กระโดดอันนี้มันไม่กลัว
แม่ให้ผักก่อนนั่งให้เรียบร้อย นั่งเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็หล่นตุ๊บลงไปน่ะ ไปนั่ง
วันนี้พาน้องมนต์มาทานแจ่วฮ้อนนะฮะแจ่วฮ้อนริมแม่น้ำโขง นี่ครับชุดแจ่วฮ้อนนะครับ ก็เป็นชุดหมู นะครับ พาเขานั่งชิม นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนจริงๆนะ
ไปนั่ง
FC นะ
ไปนั่งเรียบร้อย
ลมพัดเย็นมากอะลมแรงมาก
นั่ง
เมื่อกี้เราก็เดินดูบรรยากาศอยู่นะครับ นี่ครับ พา FC อยากให้ FC ได้มากินบรรยากาศ นะครับ รู้ไหมว่าผมมาเดินที่มาทานอาหารที่ริมแม่น้ำโขงตรงใต้สะพานเนี่ย นะครับ ผมมาผมคิดว่าผมจะไม่เจอใครแล้วนะ <laughs> ผมมาเจอ บุคคลหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจำเราได้ไหมแต่เราเห็นพอดีนะก็ไม่กล่าวถึง นะครับ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันและกันในการทำ YouTube นะครับที่เราเจอมิตรภาพดีๆขึ้นมา วันนี้ก็หลังจากเสร็จภารกิจเสร็จงานเรียบร้อยแล้วก็พา FC นะมานั่ง ชิลๆตอนแรกน้องโอ้ก็บอกอยู่นะครับว่าใต้สะพานลอยนะบอกว่าแอดชัยลองไปดูที่ใต้สะพานลอยนะได้บรรยากาศมากเลยนะใต้สะพานไม่ใช่ใต้สะพานลอยใต้สะพานแม่น้ำมิตรภาพ จะได้บรรยากาศอย่างมากเลยทั้ง บรรยากาศลมเย็น นะครับการประดับไฟของร้านอาหาร นะครับแล้วก็ เป็นแบบธรรมชาติ ถ้าเรามานั่งทางริมแม่น้ำโขงกับนั่งทะเลเนี่ยมันจะคนละรสชาตินะคนละบรรยากาศ คือทะเลเนี่ยมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง นะครับแต่ถ้ามาที่แม่น้ำโขงเนี่ย มันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งซึ่งคนละรสชาติถ้า FC เคยท่านไหนที่เคยเข้ามานะครับ ก็เลยพาทุกท่านมานั่ง ชิลๆเย็นๆนะครับนะ ดูสะพาน สภาพประดับนะเปิดไฟแสงสว่างแล้วก็ นั่งทานลมเย็นๆนั่งทานแจ่วฮ้อนพร้อมกับ จอมซ่าเนี่ย จอมซ่ากินอะไร ขุนทองกินอะไร ขุนทองจะกินอะไร กินอะไรไม่ได้เลย <laughs> เพราะแม่ไม่ให้กินหยุด stop นะฮะ เดี๋ยวแม่ก็มานะ เดี๋ยวน้องมนต์ก็มาน้องมนต์ไปเอาผักอยู่ ต้องล็อกเขาไว้นะฮะการเขา อย่าเห่าแล้วน้องเขาตกใจครับผมครับอู้ยำมาม่าถาดใหญ่มาก <laughs> ถาดเบ้อเริ่มเลยผมนึกว่าถาดนิดเดียว <laughs> ถาดใหญ่มากๆยำมาม่าของโปรดน้องมนต์อีกหนึ่งอย่าง นะ ที่ผมก็ทานไม่ค่อยเยอะ นี่น้องมนต์อยากทานนะครับเขาอยากทานก็เลยพามาเมื่อคืนก็ไปกินข้าวต้มนะครับเมื่อคืนนี้ วันนี้เช้าวันนี้เขาก็เลยบอกเขาอยากขอกินอาหารริมแม่น้ำโขง นะก็เลย ถามน้องโอ้นะน้องโอ้นี่เป็นคนในพื้นที่ น้องโอ้เป็นคนในพื้นที่ก็แนะนำมานะครับ ลุงจิมบอกว่าพรุ่งนี้จะให้เลี้ยงข้าวต้มเดี๋ยวยังคิดดูนะครับพรุ่งนี้มันจะได้เลี้ยงหรือเปล่าหรือจะไปเลี้ยงที่สกลนครหรือเปล่า นะครับหรือจะไปเลี้ยงที่พังโคน หรือจะไปที่วานอน <laughs> ยังไม่รู้จุดเส้นทางเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้ก็วันที่2นะก็เสร็จกิจน่าจะเดินทางกันต่อเลยนะไม่ได้จะ น่าได้พัก นะครับ เตาไฟนะเนี่ยเตาไฟ
ยำแซลมอนตัวเป็น
เตาไฟ นี่มาแล้วผักนะฮะโอ้โห <laughs> มันชอบเอามือมาสู้ เวลาเราจะยกมืออย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเอามือเข้ามาขวางเห็นไหมครับ ไปไม่ได้นะครับติดเชือกโอ้โหส้มตำ ต้องเอาเตานี้ไปไว้นี่ไม่ใช่เตานี้มันขยับมาอยู่ริมๆน่าจะถุงทองนี่สิเอาแหม่เข้าไปใกล้แหม่เตาไฟนะเนี่ย เฮ้ยอุ่น เย็นดีจริงๆ FC อากาศเย็นเดี๋ยวเราก็ทานเสร็จแล้วก็จะเข้าไปพักที่รีสอร์ท ทานที่นี่แล้วจบเลยนะ วันนี้ก็งดอาหารข้าวต้มอีกหนึ่งวันก่อนเมื่อคืนซัดไปเยอะ นะฮะไม่ได้กินนาน ประมาณนี้นะครับ FC ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ TP Skin ด้วยนะครับนะ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะครับ TP Coffee นะครับเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับครีมบำรุง นะครับก็ฝากกับ FC ด้วยนะครับติดต่อสอบถามได้ที่ LINE @TP Skin Official หรือโทรไปที่ 092 794 7526 ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ